ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ก็ เฮ้ยลืมลืมชื่อ channel เปลี่ยนใหม่ ก็พะแนงหมูเหมือนเดิมกันนะครับ ก็ มาเล่น Left four Dead เล่น อูเพฟันและฟันฟัน นี่ภาคแรกนะครับ ภาคสองไม่รู้ไป ภาคสองไม่มี ปัญญาหา มีแต่ภาคแรกโหลดมาทั้งนั้น อาชีพไม่มีป่ะ แล้วก็เล่น No Mercy ด่านที่หนึ่งอพาร์ตเมนต์ครับ ก็ไปกันเลยดีกว่า โอ้ยสะอึก ก็ภาคแรกปืนแม่งน้อย ภาคสองก็เลยมาแทน คือซี the infected bullet one bullet at a time no mercy ไม่มีทาง รักษาหรือเยียวยา ก็รอรอโหลดกันไปแป๊บหนึ่งนะครับ แม่งติดสะอึก มาเล่นเฉยๆนะครับ เล่นเล่นเล่นนะ เล่นแบบสนุกสนุก
Всем, кто меня слышит, направляйтесь в госпиталь милосердия для эвакуации. Повторяю, направляйтесь в госпиталь милосердия.
เอ้า ถูกมาเล่นแบบฟานติกไม่ใช่เหรอ เออลูก
Можно добраться до госпиталя по туннелю метро.
ลูกซอง เออ
Здесь должна быть станция на красной ветке.
เอ้า สัตว์มึงมาแย่งยากูจะรอ
Звучит неплохо.
ปืนแม่งไม่ได้เลย บอกบอกตรงๆผมฝีมือการยิงไม่ค่อย ไม่ค่อยมี
Перезаряжаю!
Desire เซียว เออจะเอาโดนทีวีช็อต
Перезаряжаю!
รอเลเดเวอร์ มีอะไรอยู่ข้างในไหม อู้ มันต้องมี อีกป่ะ โอ้เดินมาเผื่อมีของ ไอ้ชิบหายโผงหายเลย สัตว์ตกใจ ไอ้ห่า เป็นคนอื่นก็ตกใจบ้างไหมเนี่ย แม่งโคตรตกใจเมื่อกี้ แล้วแม่งก็มาเอ้ยมาเร็วอุ้ยนั่นน่ะโดนเลยครับ กูไม่รู้ยิงเพื่อนแหลกแล้ว ปืนสั้นครับช่วงนี้ใช้ปืนสั้นก่อน เจอ โปรเทคกว่า โอ้ เอ้ยเอ้ยมายังไง เฮ้ยเหยียบบังนี่ฟานติด โอ้ผู้หญิงเนี่ยมันนี่อ่ะโอ้โอ้ แหก จะพูดประตูแล้วมีเซ็นเซอร์เออมีเซ็นเซอร์ในตัว สะอึกคือเซ็นเซอร์ ปืนสั้นนี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ลอย ลอยละเลียวเราจะให้คอมลงไปก่อนนะ คอมยังไม่ลงอ่ะกูลงเองก็ได้ เก็ต ปิ๊บปิ๊บบอม ปิ๊บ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  ปิ๊บเตี่ยอะไรอยู่ในห้องน้ำ นำลอก เฮ้ยหลัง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 มาหลังเฮ้ย เฮ้ย เอา กี้ฮันเตอร์มา เรื่องไหนอะ เฮ้ยอ้วนมาก โอ้ไม่ได้เลย เฮ้ย double tap ทางไหนอะ โอ้โห เยอะเหรอ โอ้โหพอดีเลย เฮ้ยทำไมมันเยอะจังอะ เมื่อกี้ล่อไม่หมดเหรอเฮ้ยนั่นไม่ใช่แล้วนั่นไม่ใช่ เรื่องนี้เล่นโนมอลแล้ว คือพระเอกพระเอกต้องมา คือใส่หาเรื่องของผีพี่เดี๋ยวก็ล้ม เออ มันไม่ได้แหละ อันติดอันติด หลบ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  อันติดไม่แข็งเนี่ย อะไรวะ ไม่ได้ทำอะไรเลยมาบานเลย
Чуть дальше по улице.
ยิงแม่งไม่สนใจ
Станция так на улице. Перезаряжаю.
รอยาเด้อ ดู
Вон она!
ก่อน ดู
Я знал, что все получится!
Set off alarm
Перезаряжаю!
เกิดอะไรขึ้นให้ยิงรถกันเนี่ย
Дело дрянь!
เอาจะ ยังไม่ทันได้ยิงเลย The fucking shit man เตรียมตัวเตรียมตัวรับการกระแทกการาตา
Они идут!
ไอ้อย่าปีนดิ อะอะไรสมอง เฮ้ยเราไปหนีกันไปด้านนู้นหมดเลย ไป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  เอ้ยเจอบ้านแล้ว Get into safe house กูฟื้นเลือดก่อน
Прикройте меня.
เวลาไปเล่นกับเพื่อนนะครับต้องรีบวิ่งเข้าบ้านก่อน อืมมันจะได้เก็บยาเรา แย่งเราไม่ทันเอาให้เลือดเต็มก่อนครับ พอเสร็จแล้วก็ปิดเอ้ยหู ฮันเตอร์มาพอดี เนี่ยก็มาต่อกันเลยดีกว่า ก็ part ละ part ละสองด่าน ก็ part ก็เล่นเล่นเป็น chapter ไป น่าจะ work นะครับ ก็สักครู่นะครับ กินน้ำก่อนเล่นจะอึ
Перезаряжаю! Перезаряжаю!
ก็ครับเล่นเฟซอยู่
Перезаряжаю!
ยัง มองหน้า แม่งจะอึกไม่หายเลย โอ้โห เอ้ยเอ้ยไม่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 ใช่ ลงมาเด้ลงมาเด้ ดูดูมันดูมัน แล้วแล้วก็ลงลงมาไม่ดู อะไร อ่ะอะไร มึงอยู่สูงกว่ากูอีก เอ้าชิบหายไม่หนีไปได้ หนีไปได้มันต้องมีภัยต่อเราอีกเลย เอ้ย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 ชิชะ เฮ้ย เอ้ย ชิ เดี๋ยวดิมันต้องดึงอีกรอบนั่นไงนั่นไงเห็นแล้ว
Классный выстрел.
ดูหน้ามันหน่อย โอ้ เอ้ยจะเอ้ย รู้สึกรู้สึกฟินเลย
Находится по красной ветке на север.
ใช้ปืนหนัก ริ้วริ้วริ้วจนไม่พ้น ห้องนี้ไม่มีอะไรกินเลยวะ โอ้โห เดอะปลิป อะไรปืนปืนสั้น น่าจะทางนี้นะ ได้ เสียง เสียง เสียงเสียงเพลงสยอง เฮ้ย ทำเพื่อกูทำเพื่อกู เพื่อช็อตเพื่อช็อตเพื่อช็อตโอ้โหเยอะเยอะเยอะ ลงไปลงไปลงไปก่อนลงไปก่อนไม่ว่างไม่ว่างยิงกลับยิงกลับ มันต้องโผล่มาอีกครับ เชื่อผมเชื่อผม เอ้า ไปด้านนู้นยังไงวะเนี่ย รู้สึกมันจะเทพเกินไปแล้วนะ ไปไปทางไหน เฮ้ย โจไม่หล่อเลยเนี่ย ทางไหน ทางนี้เหรอ เฮ้ย
Вот патроны!
อะไรวะลูกกระสุนโอ้ไม่หล่อเลย ไปทางนี้เนาะ เฮ้ย เฮ้ย หน้าสั่น เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเห็นอ้วนๆเห็นอะไรอ้วนๆก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้สึกเหมือนสั่นๆ One shot one kill เอา คุย ไม่หล่อ นั่นนั่นนั่น นั่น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  นั่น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  บอกแล้วรู้สึกสั่นๆรู้สึกกูกูวิ่งก่อนกูไม่สนใจ กูจะกูจะ คำแรก ทำไมมันต่างกัน เออทำไม ทำไมมันต่างกัน ก็จะ อะไรวะ จะได้เดินไหมเนี่ย มึงเดินแล้วมึงก็มีเรื่องกันโอ้โหแล้วเฮ้ย Assault Rifle มึงหลบอ่ะ อ่าอยากได้แล้วซื้อซื้อซื้อ ซื้อนี่แล้วกัน อ้าโอ้ย โอ้ยชิแมน โอ้โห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 อ้าว โอ้ เออแล้วถ้าเอาเนี่ย โอ้ยยุ่งยาก ยิงกว่าจะยิงถูก เอ้ย อันนี้ เฮ้ยจะเอาติด ไปต่อดีครับรออะไรไป เอ้ยโอ้โห มึงพลาดแล้ว เอาเอาเอา มาไปปุ้ม โกโก้คันยังอาย Headshot Headshot ก็จะ Headshot เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นอะไรฟ้าแถวเนี้ย ไหนปืนอะไรโอ้ปืนสั้น อุ้ยเขาเล็งหัวกัน เฮ้ยตรงนี้มันมี เออ อะไรหนักหนาวะแฟนคลับเยอะเหรอ ฮึฮึฮึแฟนคลับวะ พี่ตูนไม่ชอบไงแฟนคลับ อุ้ยโทษครับพี่ตูน โอ้ยแม่งไม่ตายเลย กฎข้อหนึ่งการรักษารักษาตัวเองก่อนครับ เอ้ย อืม มึงโอ้ขอบใจ เฮ้ยมันรู้ใจอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอเคียนั่นแป๊บ โอนคีระเบิด บิลเลยดิ เอ้ย เฮ้ย มาทำไมแถวนี้เนี่ย เดี๋ยวละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือ เจนสัมผัสได้ค่ะ เจนสัมผัสได้ค่ะ ไม่ไม่เจนไม่ได้สัมผัสอันนี้ได้แต่ สัมผัสอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ เจนเจนสัมผัสได้ค่ะ เฮ้ย ไอเบล Holy shit แมนขึ้นไปทำไมวะ พอเหอะ แม่งแฟนคลับเนี่ยโหอยากขึ้นเวทีกันเนี่ย นะคุณบิว เฮ้ยบิวดอง บิว บิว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  โอ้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 เข้าไป ไป เฮ้ยบิวตายแล้ว บิว บิว สวัสดีบิวบิวลุกเอ้าไอ้เหี้ยกูโดนเอง ว้ายกูติดโทษทีผมเลยไม่ได้หรอก รู้สึกไม่ค่อยดี เอ้ยอะไรหนักหนาวะ อ้ากูบ้าแล้วกูต้องเดิน กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว So fucking shit and armor armory armory oh armory เออ
Давай-ка тебя заштопаем. Здесь полно оружия.
Oh, thank you.
Спасибо.
Thank you. And tell me. And exit. And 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 exit. อ้าว pride เอ้าจะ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 ไม่ให้หรอก รู้ว่าใจดีเคยอยู่ให้ ไอ้บิว บิวเหมือนรู้อะรู้หมดเลยคอมแม่งรู้หมดทุกอย่างเลยว่ายาอยู่ไหน Let's move out.
О нет, вы только посмотрите.
Let's go, let's go.
Может быть, мы пойдем уже?
Let's go, let's move out. โอ้โหแฟนคลับมา กาดทันปะล่ะกาดแทนกูทันปะล่ะ โอ้ยพ่อมึงคาหน้าเลย สองตัวติด <laughs> รู้สึกตั้งตั้งตัวไม่ทัน เซ็กซี่ไม่ออก เออ เอ้ย กู เออขอยาแก้ปวด เป็นสองหนึ่งนะ สองหนึ่งนะ สองหนึ่งนะ เดี๋ยวชิบหายมึงมึงมูนวอล์กได้ไงวะ เฮ้ย ทำไมนายกากอ่ะแทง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 ทำไมนาย ไม่ได้ ไปดิไปดิ บ้าพลังเหรอ บ้าพลัง อาจจะ กูยิงแค่นี้มึงปิวเลย
Перезаряжаю!
ยิงแค่นี้ปิวกู so fucking shit man อาจจะเอา เฮ้ยเกียร์ไปทางใจ โอ้ชิบหายแล้วอย่าถึงทางเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเตรียมตัวให้ตัวนั้น หลบดิหลบดิหลบดิหลบหลบหลบดิ ขวางดิขวางดิขวางดิไม่อ้าม็อบ ชิบหายแล้วม็อบบุก โอ้ม็อบโอ้ holy shit ม็อบ ก็ก็ก็ยังไม่อยากปิด ก็ก็อยากจะรักษาก่อน
Перезаряжаю! Дверь не закроется сама, если что.
รีบรักษาดิ
Это поможет тебе на время.
เออไม่ได้เลย ฟานฟานฟิตอยู่เลย ฟานรักษาดิฟาน
Спасибо. С удовольствием.
ก็ขอจบ part นี้ไป เดี๋ยวไปต่อกันอีก สาม map นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดี เออสวัสดีครับ